มีฌานกับญาณนะ
อ่าฌาน
อ่าโทษออกเสียงถูกป่ะเนี่ยฌานนี่ชอกับเชยถูกป่ะ
ค่ะ
ใช่ถูกต้อง
ชอกับเชยเนี่ยฌานแปลว่าเพ่ง
เพ่ง
อ่าแต่ญาณที่เป็นยอหญิงเนี่ย
ค่ะ
รู้
เออแปลว่ารู้เออ
อืม
รู้
คนละเรื่องกันนะ
อ่า
อ่าเรากำลังพูดถึงฌานที่เป็นชอกระเชยอยู่
อืม
อ่ะฌานนี่คือการกำหนดการเพ่งการทำสมาธิสูงๆ
ครับ
ถูกไหมจนนิ่งจนคิดว่าโอ้ไม่มีอะไรแล้วทุกอย่างว่างเปล่าหมดละทุกอย่างแบบโอ้เป็นอนิจจังทุกอย่างแบบโอเคหมดละเราเป็น
ใช่ อืม
อืม
นิพพานละอย่างเงี้ย
ครับ
เฮ้ยอาจจะไม่ใช่ก็ได้
อืม
อ่าเรื่องเรื่องราวเนี่ยก็เกิดจากว่าชฎิลสามพี่น้องเป็นใครนะอีกทีดิ
อืม ก็มีอุรุเวลากัสสปะนาทีกัสสปะแล้วก็ขยากัสสปะ
ค่ะ อืม
สามพี่น้องมีบริวารอยู่อะไรนะ
ห้าร้อยสามร้อยสองร้อย
อ่าใช่ห้าร้อย
ห้าสาม
เออ
สามร้อยสามร้อย
สองอืม
ห้าสามสองก็เป็น
ค่ะ
หนึ่งพันครับ
หนึ่งพัน
ครับ
อ่าฮะ
ถูกต้องโทษทีนะ
โอเคอ่ะ
อ่าโอเค
อืม
อ่ะ
ช่วงนี้
แล้วไงต่อ
ก็เขาก็มีเขาเรียกว่าเขาเรียกเขามีสำนักของเขาเนาะ
ค่ะ
ฝึก ฝึกกสิณไฟ
อื
อ่า
ม
ฝึกกสิณไฟก็คือเป็นการเพ่ง กสิณไฟ
ค่ะ
อ่าก็มีเขาเรียกบูชาไฟ
อืมอืม
อ่าแล้วก็จะมีงูด้วย
ค่ะ
ผมไม่รู้ว่าความหมายในเรื่องราวทำไมต้องมีงู
อืม
แล้วพระพุทธองค์ก็ปราบงูได้ได้สำเร็จ
อ่ะ
อ่า
อ่ะ
ต้องให้พี่เบียร์อธิบายอันเนี้ยอืม
โอเค คือได้ฟังคร่าวๆเรื่องชฎิลสามพี่น้องเนี่ย
ค่ะ
มันมีเหตุมันมีเหตุจำเป็นว่าทำไมพอเราตอนที่พระพุทธองค์ตรัสรู้ใหม่ๆอ่ะ
อืมอืม
คือท่านเป็นนักการตลาดที่เก่งพอ
อ๋ออ่า
ตอนตอนพระพุทธองค์ตรัสรู้แล้วอ่ะท่านก็มีเป็นเป็นคนที่วางแผนการตลาดได้ดีคือท่านก็จะดูก่อนว่าท่านควรจะไปบอกกล่าวใครไปทำแสดงธรรมเทศนากับใคร
ค่ะ อืม อืม อืม
เพื่อคนคนนั้นจะได้ส่งต่อ
อืม
ค่ะ
เป็น downline ต่อไปได้อย่างถูกต้อง
อ๋ อ
ครับ
ใช่ไหมเขาจะรู้ว่าถ้าไปคนเนี้ยเขาจะมี downline เยอะ
อ
อืม
ื
อ่ามันก็จะเป็นการตลาดที่ดี
ม
อืม
อ่าท่านก็อ่ะพอผ่านคนแรกกลุ่มแรกกลุ่มสองกลุ่มอะไรเงี้ยมาแล้วเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
เริ่มเริ่มมีสาวกในพุทธศาสนามีพระสงฆ์เกิดขึ้นมาละ
อืม ค่ะ
ครับ
เนาะที่เราก็จะพูดถึงช่วงแรกก็จะมีห้าคน
อืม
อืม
ใช่ไหมมันจากวัคคีแรกก่อนแล้วก็ต่อไปเรื่อย
ค่ะ
ท่านก็เลยเห็นว่าเฮ้ยเราต้องการต้อง mass ต้อง mass ละ
อ
อ่าการตลาดคือต้อง
ื ม
mass ละแล้วต้องหาใครที่เป็นเป็นหัว
อ่า อืม
ซึ่งเขามี มีสาวกเขาเยอะ
ค่ะ
อืม
คนหนึ่งได้ห้าร้อยเลย
อ่าใช่
ครับ
ก็ไปได้รู้ว่ามีชฎิลสามพี่น้อง สามคน
อืม
สามคนเนี้ยมีบริวารหนึ่งพันอ่ะ
อืม
ว้าว
หมายถึงว่าถ้าท่านถ้าท่านทำสำเร็จนะ
เยอะที่สุดละ อืม
อืม
ท่านอยู่ดีจะมี downline พันคนเลย
ใช่
อ่า
อืม
ซึ่งเยอะนะเยอะมากๆเลยนั้นก็เลยเดินทางไปเพื่อที่จะเอ่อแสดงธรรมโปรดสามคนนี้ก่อน
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วท่านก็เลือกไปกับคนพี่ก่อนเพราะรู้ว่าคนพี่มีอิทธิพลสูงสุด
อืม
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 คนพี่เนี่ยมี
ห้าร้อยคน
มีทั้งห้าร้อยมีบริวารห้าร้อย
ค่ะ
อ่าเอ่อถ้าคนพี่โอเคน้องก็จะโอเค
อ่าใช่ใช่
อ่าก็ไปหาคนพี่ก่อน
ค่ะ
คนพี่เนี่ยเอ่อทุกคนสามคนเนี่ยจะมี เรียกมีตบะสูง
อ
อืม
มื
มี
ฌาน มีฌานสูง
ค่ะ
อ่ามีการเพ่งไฟ
อืม
บูชาไฟ
อืม
อืม
เนาะเป็นก็ถือว่าเป็นกสิณอย่างหนึ่งใช่ไหมทำให้สงบนิ่งมากๆวางอุเบกขาฌานได้สูงมาก
ค่ะ อืม
ครับ
อืม
ๆเออจนคิดว่าตัวเองอ่ะนิพพานแล้ว
อ่า
อืม
ประมาณนั้นเลย
คิดว่าจะ
แต่จริงๆยัง
คือ
ยังยัง
เขามีอัตราสูงมากเพราะว่าด้วยความที่ตัวเองอ่ะเจ๋งไงไม่มีใครทำเขาได้เอ้ยไม่มีใครเก่งกว่าเขาในยุคนั้น
อืม ค่ะ
อืม
อ่าในละแวกนั้นก็ว่าได้อย่างเงี้ย
อ่าใช่
เจ๋งอ่ะเป็นเป็น
อ่าแล้วก็มีคนศรัทธาตั้งเยอะไง
เป็นหนึ่งในบริษัทใหญ่ยักษ์ใหญ่นะตอนนั้นอะไรเงี้ยเอ่อการที่จะไปแบบเอาบริษัทนั้นมาในครอบครองนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ
อ่าใช่ อืม
พอไปเสร็จเนี่ยก็ไม่ได้ต้อนรับขับสู้ดีก็ไปทิ้งไว้ในเหมือนเป็น
อืม ค่ะ
อะไรเดียเป็นห้องพักแบบกากๆอ่ะ
อ่า
เออแล้วในนั้นก็มีงูพิษงูที่เขาแบบเหมือนเป็นงูมีอำนาจมากอะไรเงี้
อ๋อ ค่ะ
อืมอืมอืม
ยอยู่ตัวนึงแล้วก็ดุร้ายมาก
อืม
คิดว่าตื่นเช้าขึ้นมาโดนงาบแน่นอน
อืม อ๋อ
เออคิดคิดไว้แล้วคิดไว้แล้วอืม
อะไรเงี้ยเออพอเปิดประตูมาครับอ้าวนั่งชิลเลยนั่งชิลแล้วก็นี่ในตำนานนะในอรรถกถา
นั่งนั่งอยู่ อืม งูก็หายไป ค่ะ
ครับ
ก็บอกว่างูเนี่ยก็มาอยู่ในบาตรเนาะ
ใช่
เท่เลย
อ๋อ นอน
เท่เลยงงก็เห็นว่าเฮ้ยเราคิดว่าเรามีฤทธิ์แล้วนี่มีคนมีฤทธิ์เหนือกว่าเราด้วย
สงบเลย อืม ค่ะ
เฮ้ยแต่ก็ยังยังไม่ค่อยโอเคเราต้องทดสอบทดสอบสารพัดแกล้งสารพัดอย่าง
อืมอืม อืม
ทำอะไรพระพุทธองค์ไม่ได้เลย
อ
อ่าจนยอมที่จะฟังพอฟังเนี่ยท่านก็แสดงธรรมเทศนาจนยอมรับแล้วก็บวชเลย
ืม ค่ะ อืม โอ้
อืม
พอขอบวชเสร็จก็เอาลูกน้องทั้งห้าร้อยคนมาบวช
บวชด้วย
มาบวชด้วย
พอข่าวไปถึงน้องทั้งสองก็ตกใจเฮ้ยพี่เป็นอะไรวะเนี่ย
ค่ะ อืม
อืม
ทำไมอยู่ดีไปบวชกับใครก็ไม่รู้อ่ะ
อืม
อืม
ก็ขนพลพรรคทั้งหมดมาเลย
อ่า
แล้วมาถามพี่ว่าเฮ้ยแน่ใจเหรอทำทำไมอะไรประมาณเนี้ยคำ
อ่าอ่าอ่าค่ะ
อืม
ศัพท์ก็คือถามไหมว่าสิ่งที่พี่ทำอ่ะมันเป็นการประพฤติพรหมจรรย์จริงหรือเปล่า
อ
อื
ื
อ่า
ม
ม
พอพี่บอกใช่ชัวร์แน่นอนนี่ไงท่านเก่งพอ
อืม ค่ะ
ทั้งห้าร้อยคนอีกห้าร้อยคนที่มาจากพี่น้องคนที่สองที่สาม
อ่า สามร้อยกับสองร้อยตาม
ก็บวชหมดเลยเพราะฉะนั้น
ครับ
อืม
การตลาดของท่านสุดยอดมากก็คือวันวันเดียวอ่ะ
อ่า ค่ะ
ท่านได้สายของท่านมาอีก หนึ่งพัน คนภายในวันเดียวเลย
โอ้โหสุด
อ
อืม
ยอืด
ม
นี่คือความเทียบของท่าน
ค่ะ
เล่าทำไม
อืม
<laughs>
<laughs> ก็เล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วการที่ทำฌานสูงมากๆที่เราคิดว่าเราสงบมากๆมากๆเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าคุณสามารถเข้าไปถึงอุเบกขาและเข้าถึงนิพพานได้แล้ว
ค่ะ อื
อืม
มันก็เป็นความสงบอย่างหนึ่งที่ถามว่ามีประโยชน์ไหมก็มีนะแต่ไม่ใช่ที่สุดซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากเพราะคนที่ทำเอ่อทำกรรมฐานหนักๆอ่ะทำเยอะๆแล้วคิดว่าฉันโล่งแล้วฉันนิ่งฉันสงบนิ่งเป็นก้อนหินเลยอย่างเงี้ย
ม อืม ค่ะ เออ มันกลายเป็นอวิชชาไปเลยนะ
อืม
มันก็ บางทีอาจจะไม่ใช่อวิชชาก็ได้แต่มันไม่ถึงไง
อ่าอ่า ค่ะ
จิตนิ่งเฉยๆแต่ไม่ประกอบด้วยปัญญา
มันก็คือสงบมาก อ่า
เออ
อืมก็ยังมีเหตุการณ์อีกว่าตอนช่วงที่ท่านใกล้ๆจะปรินิพพานเนาะ
ครับ
อ่าอ่ะถ้าพี่เล่าให้ฟังหน่อย
อืม
ก็พอหลังจากที่พุทธองค์นะครับใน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 วันที่จะประดับขันธ์ปรินิพพานพระองค์ก็เลยกลับจากไอไอไปไปฉันสุกร
ค่ะ
ที่บ้านนายจุนทะแล้วก็เลยแวบไปเจอกับอ่าเขาเรียกว่าอะไรพี่มานพหรือใครคนหนึ่งนะครับชื่อกุกุสะ
อืม
นะครับผมแล้วก็
ชื่ออะไรช่างเถอะ
ไอชื่อไม่ไม่เป็นไรอ่ะอ่าก็เลยถามพระองค์ว่าว่าไอคนที่เก่งที่สุดอ่ะเรื่องฌานเนี่ยก็มีอาราละดาบสนี่แหละที่เก่ง
ค่ะ
คุณ
อืม
ที่สุด
คุณคุณชื่อนี้ไหม
อ่าใช่คนคน
ใครอ่ะ
อาดาลดาบทก็
อาจารย์
เป็นอาจารย์เป็นอาจารย์คนหนึ่งของพระพุทธเจ้าอืม
เออใช่ ก็ท่านก็เลือกที่จะไปโบสถ์เลยอะใช่ไหมอ่า
ครับ ก็คิดว่าเขานับถืออาจารย์อาราละดาบสว่าเก่งที่สุดละ
ค่ะ
แต่พุทธองค์บอกว่า
เฮ้ยเขาคุยให้ฟังก่อนบอกว่าตอนอาจารย์อาดาดาบสเนี่ยนั่งทำกรรมฐานทำสมาธิ
อ่า
ค่ะ
อ่า
อยู่เนี่ยมีรถเกวียนน่ะ
อืม
ผ่านมาถึงห้าร้อยเกวียน
อ๋อ
อืม
ไม่รู้สึกอะไรเลยนิ่งจิ๊บเลย
เออ
อื
อ่า
ม
เทพขนาดนั้น
ค่ะ
พระพุทธเจ้าบอกยังยังยังของท่านเทพกว่า
ยังยัง ยัง
อืม
คือ
ก็พุทธองค์ก็เลยบอกว่าเราอ่ะไปอยู่ในโรงกระเดื่องที่แบบมีเขาเรียกว่ามีฟ้าร้องหรือว่าฟ้าพงฟ้าผ่าเต็มที่แบบพร้อมที่จะโรงกระเดื่องคือโรงที่สามารถประจุไฟได้เลยอะครับ
อืม อ๋อ
แล้วก็มันอันตรายต่อชีวิต
อืมอืม
พระองค์ก็เลยบอกว่าเนี่ยแหละคือคนที่สามารถจะอุเบกขาหรือทำฌานได้ต้องอ่าต้องเป็นแบบนี้อะไรประมาณเพื่อจิตที่จะหลุดพ้นจากกิเลส
ค่ะ อื
อ่าประมาณนั้น
ม ไม่สะพรึงไม่สะเทือนอืม
ใช่ครับ
ทันทันไหมว่าพูดเรื่องอะไรเนี่ย
ค่ะ เข้าใจอยู่อ่ะต่อเลย
อ่ะ อ่ะโอเควันนี้ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่านี่คือยกตัวอย่างให้ฟังว่าในสมัยพุทธกาลเนี่ยก็มีการที่เราใช้คำว่าวางเฉยปล่อยวาง
วางเฉย
อืม
อดทนหรืออะไรก็ไม่รู้อ่ะนิ่งสงบให้ได้มากที่สุด
ค่ะ อืม
อือฮึ
เนาะการสงบนี่มันก็ดูน่าจะมีประโยชน์เหมือนกันเนาะ
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นจริงๆถามว่าเรากำลังบอกว่าในชีวิตคนปกติเรากำลังแสวงหาความสุขใช่ป่ะ
ค่ะ
ครับ
ใช่
อ่าพุทธองค์ก็เลยบอกว่าถ้าเราพูดถึงความสุขนะเพราะความสุขจริงๆมันไม่มีนะ
อ่าความสุข ใช่
อันนี้อันนี้เข้าใจเนาะ
อือฮึ
อ่าความสุขจริงไม่มีแต่บอกว่าถ้าเราอยากแสวงหาความสุขอะความสุขที่ดีที่สุดประเสริฐที่สุดที่แสวงหาได้ในความเป็นมนุษย์อะก็คือความสงบ
อ
อือฮึ
อ่า
ืม
ความสุขอื่นที่เหนือจากความสงบนั้นไม่มีอ่ะ
ไม่มี
อืม
สงบเนี่ยแต่แต่ก็อันตรายเหมือนกันบางทีเราติดความสงบ
จริง
อือฮึ
อืม